โอเคฮะ สวัสดีฮะทุกคน ก็เราอยู่กับ LINE RANGERS อีกแล้วครับผม ก็ LINE RANGERS ครบรอบ 10 ปีแล้วนะฮะ โอ้โหก็อยากจะพูดให้ดีใจมากกว่านี้แหละนะฮะ แต่แบบคือตอนนี้เป็นร้อนในที่ดินแล้วแม่งทรมานสุดๆ แต่ว่าอยากจะทำแล้วไม่ไหวแล้ว ก็มา LINE RANGERS นะฮะ ตอนนี้มีอีเวนต์ฉลองครบรอบ 10 ปีแล้วนะครับผมทุกคน เกมหมาอยู่กับเรามา 10 ปีแล้วครับ นะฮะ เนื่องในโอกาสเกมหมาครบรอบ 10 ปีนะฮะ เราก็เกมได้จัด collabo นะฮะ เป็น collabo mini collabo ดีกว่า มันมาแค่ตัวเดียวนะฮะ คือซากุระมิกุนะฮะ ตัวตรงกลางเนี้ยนะฮะ ก็เป็นตัวแจกฟรีนะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วแหละ เพราะผมทำคลิปช้าเนี่ย วันนี้มันวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันนี้มันวันที่ 4 แล้วเนี่ย ผมเพิ่งจะทำ ซึ่งคลิปนี้อาจจะลงวันที่ 5 ก็ได้ ก็ครบรอบ 10 ปีนะฮะ ก็ได้มีการแจกพงแจกเพชรเยอะแยะนะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะ อันเนี้ยที่ผมสนใจแล้วจะมาเปิดในคลิปนี้กันนะฮะ ก็คือตั๋วกาชาฉลองครบรอบ 10 ปีนะฮะ การันตีธาตุแสงและมืดนะฮะ คือได้แน่นอนแสงหรือมืด ซึ่ง ID หลักผมอยากได้นี่นะฮะ นาฬิกาปู ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันทั้งหมดเลยนะครับ 5 ID ที่เรามีนะฮะ ก็เพื่อเป็นการไม่รีรอนะฮะ เราจะไปเปิดที่ ID อื่นกันก่อนนะฮะ เราไม่เปิด ID หลักก่อนแน่ มาเปิดใน ID 4 ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเปิด ID หลักเลยตอนต้นคลิปแล้วถ้ามันได้ตัวอะไรที่แบบอย่างเช่นไอ้รถเข็นขยะขึ้นมา มันก็ทำลายจิตใจเกินไปอ่ะ ขอเป็น ID สุดท้ายแล้วกันนะฮะ ID หลักโอ้ของอะไรแจกมาผมยังไม่ได้รับเลยใน ID นี้ รับมาให้หมด รับมาให้หมด ยกเลิก 6 ครั้งนะฮะ แล้วกดตกลงไปเลยดีกว่า 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ตกลง ID 4 ถ้าอยากได้ตัวอะไรมากสุดก็ทุก ID ก็อยากได้นาฬิกาปู่แล้วแหละนะฮะ ไม่ต้องพูดมากเลย มีแค่นาฬิกาปู่เท่านั้น เฮ้ยมันก็ไม่แย่นะ มีกบปั้นปะขอดูแป๊บนะฮะเฮ้ยมี26ตัวด้วยก็ไม่แย่นะ ทำได้ทำได้ เดี๋ยวค่อยทำแม็กใส่ทีมแล้วกันเนาะ ก็ดีนี้ได้มาเป็นอโดบิทนะฮะ ก็เดี๋ยวซื้อไปดีต่อไปเลยกัน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ID 3 ของผมแล้วนะ ก็ ID 3 ของผมนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ หวังนาฬิกาปู่นะฮะ แล้วก็บาวล็อกด้วยบาวล็อก ID นี้ถ้าได้บาวล็อกก็จะดีมากนะฮะ นาฬิกาปู่บาวล็อก เรารีบ 1 2 3 4 5 แล้วก็ตกลง นาฬิกาปู่กับบาวล็อกนะฮะใน ID นี้ ถ้าได้ 2 ตัวนี้คือเกิด แต่ถ้าได้ขยะ <laughs> คือว่าอะไร โอเคมา เรามาอยู่ที่ D2 นะฮะ ก็ ID นี้ก็ต้องการเหมือนเดิมเลยนาฬิกาปู่นะฮะ เพราะหยุด 5 วิผมต้องการ หรือไม่ก็บาวล็อกก็ได้นะ ใช่ นาฬิกาปู่บาวล็อกนะฮะ ID นี้มา มีใครได้นาฬิกาปู่กับบาวล็อกในตู้นี้จริงมากกว่าเนี่ย ผมอยากรู้จริงๆเลย เปิดไปเลยละกันแบบไม่คิดมาก ข้ามด้วยอะ ID 2เกิดไม่ใช่ขอตัวนี้ใน ID หลักเลยได้ปะ โอเคนะฮะ เรามาอยู่ที่ ID Apple ID นะฮะ คือกาชาเลยอย่างรวดเร็ว เราขอแค่เรามั่นใจแล้วกดว่าบาวล็อกจะออก กดไปเลย ที่เมื่อกี้กดไปเลยมันยังได้เลยใช่ปะนาฬิกาปู่บาวล็อก ช่วงเวลานี้ของจริง มันก็ดีแหละแต่แบบผมไม่ชอบแม่งเท่าไหร่เลยอะ เรามาอยู่ที่ ID หลักของผมละ <laughs> ก็ ID หลักนะฮะผมหวังแค่ตัวเดียวเลยคือนาฬิกาปู่นะเพราะว่านี่นะฮะคือผมมีบาวล็อก9ดาวแล้วคือถ้ามันมาอีกเนี่ยหมดคำซีว่าวเลยนะโอเคฮะไปที่กาชาเลยดีกว่านะฮะเพื่อความรวดเร็วนาฬิกาปู่จุบหน้าจอโทรศัพท์หนึ่งทีแล้วกดตกลงไปเลยละกัน มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร นาฬิกาปู่ โคตรเก่า ตัวยังเก่าเลย ก็เอาเป็นว่าทุก ID ของผมนะฮะในเดือนนี้ก็เดี๋ยวอาจจะเล่นนอกรอบกันหมดแล้วนะฮะก็ไม่ได้ทำคลิปเพิ่มเติมแล้วมั้งนอกยกเว้นแบบจะมารีวิวตัวอะไรประมาณนี้นะฮะก็ส่วนสุ่มกาชาพวกนี้ผมอาจจะไปสุ่มนอกรอบหมดแล้วนะฮะถ้าได้ตั๋วหลังจากนี้มาแล้วก็ตัวแสงใหม่เดือนนี้ผมคงไม่ได้ตามล่าแล้วเนาะทุก ID เลยแต่เกียร์นี่อันนี้ขอดูอีกทีก่อนนะฮะเผื่อมีบาง ID อยากสุ่มเกียร์นะฮะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากครับผมไปแล้วอย่างน้อยก็มี ID เกิดหนึ่ง ID วะ